สูตรที่สามก็คือว่าเห็นปรากฏการณ์ ของเศรษฐาแล้ว
อืม
และก็เห็นว่า ประชาชนเขารู้สึกยังไงสสนี่ก็เริ่มแสดงความคิดเห็นกันเยอะแล้วนะ
ค่ะ
ว่ารับปากกับประชาชนไว้อย่างไร ก็ไม่กล้าเสนอใครเพิ่มเติมอีก
อืม
นี่อีกสูตรหนึ่งไม่เสนอคุณอุ๊งอิ๊งแล้วนี่
อืม
อืม
แบบที่สาม
ค่ะ
ก็ คุณอนุทินก็ต้องรับมือโดยปริยาย
อืม
อืม
ก็ถึงคุณอนุทิน ผมว่านี่นะครับเรื่องที่ ประกาศสอบคุณศักดิ์สยามและโดย ผู้ร้องเนี่ย นำโดยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยในวันนี้ของปปช.เนี่ย
อืม
มันมีนัยยะสำคัญถึงตอนนี้ เข้าใจยัง
อืม
เห็นไหมเข้าใจ มาถึงตอนที่สามเห็นไหม คุณอนุทินเนี่ยนะครับซึ่งเขาจะต้องรอบคอบเขาขับเครื่องบินเป็น
อืม
นะครับเขาย่อมที่จะฉลาดเหมือนกัน เขาก็มีครูใหญ่เหมือนกัน
อืม <chuckles>
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องชั่งน้ำหนัก
อืม
อืม
เพราะว่าเป็นเองแต่องค์กรตามรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นของเขาอะ
อืม
และขณะเดียวกัน จ่อหมด
อืม
นะครับสั่งวันไหนก็วันนั้นและไม่นับอีกหลากหลายเรื่องราวนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับยังมีเป็นกุรุตใครคิดว่ากรณีของคุณศักดิ์สยามเนี่ย หลังจากโดนศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย ในปปช.คดีเรื่องลายเส้นสายการบินไม่มีใครรู้มาก่อนนะ
ยังมีอยู่
นี่เรื่องนี้ปักมาแล้วและวันนี้ก็มาปักเรื่องนี้
อ่า
นะครับปักเนี่ยเพื่อให้กระทบกระเทือนไม่ใช่เฉพาะตัว
อืม
ของศักดิ์สยามเองเห็นไหม
อืม
เพราะว่าพวกนี้มองขาด คือช้อยหนึ่งเนี่ยเศรษฐายังไงก็
ไม่ได้
ไม่ได้อยู่แล้ว
อืมถ้าไม่มีสองลุง
ไม่มีสองลุง
ค่ะ
มีสองลุงก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าภายใต้เศรษฐานี่
ใช่
เพราะจะต้องตรวจสอบและเป็นข้ออ้างของการไม่โหวตนี่
อืม
สูงมาก
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับสูตรที่ประกาศณขณะนี้เนี่ยที่พยายามยื้อกันอยู่เนี่ย คือมันมีเกมซ้อนเกมข้างในของเขาด้วยนะ
ใช่ ใช่
อืม
เพราะว่าเศรษฐาผมไม่แน่ใจว่า เขาได้รับความรัก จากพรรคเพื่อไทย
อืม
100% ไหม
อืม
อืม
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์นะครับเป็นพื้นที่โฆษณา
ค่ะ <chuckles>
ก็คิดกันไปเองก็คนฉลาดกันทั้งนั้นเอง
อา ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับพอถ้าพรรคภูมิใจไทยเห็นว่ามันเป็นของร้อนเนี่ย
อืม
อืม
เขาก็ไม่รับดิ
อืม
อันนี้ นี่เขานิ่งเขามีรูปแบบเฉพาะ
เขามีรูปแบบเฉพาะ
เออ เออ
ก็หลักการเดียวที่พรรคเพื่อไทยเคยเสนอให้เขาปี62เห็นไหมเขาก็ไม่รับ แล้วเขาก็ดำรงในสิ่งที่เขาพึงจะได้
เออ
แล้วก็ มาถึงคนที่สี่ทีนี้ ซึ่งใส่รองเท้าคู่ใหม่รออยู่แล้ว
<chuckles> แพงเสียด้วย <chuckles>
นะครับ ซึ่งอายุครบ78ปี บริบูรณ์แล้ว นะครับ ชีวิตเริ่มต้น เมื่ออายุ 78นะครับไม่รู้ชาติไหนสักชาติแหละที่จะกำหนดคุณสมบัติแบบนี้ ฝรั่งก็บอกว่าชีวิตเริ่มต้นอายุ 40ของเราประเทศไทยก็ถือว่าฝรั่งมันน้อยไป
เริ่มต้นที่78
ชีวิตเริ่มต้นที่ 78ทุกอย่างนี่หนุ่มหมดเห็นไหม คือถ้าผมว่าถ้าไม่มีการคิดกันอย่าง มีนัยยะสำคัญเนี่ย กรณีของศักดิ์สยามเนี่ย
อืม
จะไม่ลงมือกันเลยอย่างรวดเร็ว
ใช่
นะครับข่าวที่ปรากฏในวันนี้เพราะแค่สองเรื่องของเขานี่ก็เหนื่อยอยู่แล้วนะ
เออ
แต่ดอกที่ปักเพิ่มเนี่ยมันลามไปถึงคนอื่นๆด้วย
อืม
เห็นไหม และคนที่ยื่นเนี่ยเพื่อคุณว่าคนที่ทำให้ปปช.รับเนี่ย ในการสั่งไปสอบเนี่ย คือเลขาธิการพรรคเพื่อไทย
อืม
มีสำนวนก้าวไกลมีสำนวนเยอะแยะไปหมด
แต่หยิบ
หยิบสำนวนนี้ <laughs> และผลของสำนวนนี้นี่กระเทือนต่อคนอื่นๆในครอบครัวด้วยเห็นไหม ทีนี้เห็นไหมความฉลาดความแหลมคม ปุ๊บ
อืม
นะครับ1 2 3 4ทีนี้ พอมาถึงพลเอกประวิตร แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยมาด้วย
อืม
ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะข้ามขั้วข้าม
อืม
จากหัวหน้าก็มาเป็นสมุนแล้วถือว่ายกระดับ ถือว่า มีความทะเยอทะยาน
เออ
นะครับ ถ้าไม่มาเห็นไหม ไม่มาก็ไปหลังก็ไม่ได้นะคือหมายความว่า
เออ
จะกลับไปที่ก้าวไกล นู่นก็กลับมาเถอะกลับมา
เออเออ
เรียกอยู่เลย
เรียกกลับมากลับมา
ให้กลับใจ
กลับใจกลับใจกลับมากลับมากลับมา
รออยู่ตรงนี้
ข้างหน้ามันนรกนะที่นี่ก็อาจจะอึดอัดใจบ้างแต่มานะแล้วก็กดเสียงหัวเราะกูหัวเราะ
เออ เออ
ไม่มีการ ถากถางไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าแค่มาก็ไม่ต้องถากถางแล้ว ทีนี้ไปข้างหน้าก็ไม่ได้เห็นไหม
อืม
ทีนี้ก็จะอยู่ตัวเลขไง151 141ที่เหลือแล้วทีนี้ เห็นไหม ที่เหลือในบ้านเมืองก็กำลังบอกว่าเป็นศูนยากาศ
ใช่
ทีนี้ก็จะมีทฤษฎีว่า ไม่มีทางเลือกเป็นอย่าง
อืม
ก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไป
อื
ใช่
ม
และประกาศวันยุบสภาชัดเจน
อืม
ว่าเดือนนี้ยุบสภาเช่นว่าสวครบวาระวันไหน
อืม
ก็ยุบสภาวันนั้น
อืม
หรือว่าหลังจากนั้น จะมีงูเห่าแตกพ่ายมา
อืม
นะครับอาจจะมีปรากฏการณ์ยุบพรรคเนี่ย
อืม
อย่าคิดว่าก้าวไกลโดนก่อนนะ
อืม
มันจะมีคนมาแรงแซงก้าวไกลนะผมจะบอกให้
แล้วก็พลิกเป็นเสียงข้างมากไปเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไอ้นี่อีกหนึ่งช้อย
อืมโหหลายสูตรเหลือเกิน
ก็คือหมายความว่าหนึ่งเป็นเสียงข้างน้อยโดยเพื่อไทยไม่มีงูเห่าเลย
ค่ะ
สองเนี่ยนะครับ ปรากฏการณ์ในพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าอย่าคิดว่าพรรคก้าวไกลโดนก่อนอย่างเดียวนะ
อืม
อาจจะมีคนมาแรงแซงเขา ก็นี่เป็นสูตรที่5ไม่ข้างน้อยแต่เป็นข้างมาก
อืม
แต่เป็นข้างมากด้วยวิธีการอย่างนี้แต่ว่าการประกาศเรื่องวันยุบสภาจะแตกต่างหรือไม่
ใช่ใช่
จากการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย นี่คือ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในบ้านเมืองเรา
อืม
ภายใต้กระดาน ที่ จำกัดอยู่ในขณะนี้
อืม
ค่ะ
คือถ้าเกินจากกระดานนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าเนี่ยนะครับเรื่อง อาศัยตามอำนาจหน้าที่ของยุทธศาสตร์ชาติ
อืม
หรืออาศัยตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญซึ่งก็จะยากตามลำดับเหมือนกัน
อืม
หรือว่าความวุ่นวายมันเกิน นะครับเกินที่จะก้าวข้ามความขัดแย้ง
อืม
ก็จะจบลง ด้วยโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
อืม
คือความเป็นจริงเนี่ยครับในทางการเมืองนี่ที่ฉายภาพให้ดูเรียงตามลำดับนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าเราไม่อยู่ในนี้คนบางคนก็ประชาชนทั่วไปคิดไม่ได้นะ
เออ
จะคิดแล้วจะไม่เข้าใจว่า มันมีกรณี1 2 3 4 5นะครับ มีเสียงข้างน้อยแบบน้อยกับเสียงข้างน้อยแบบมาก
อืม
อืม
เห็นไหม และเนี่ยนะครับ เพื่อให้เกมมันเดินไปอย่างสมมุติก็ตรงไหนกันผิดพลาดบ้าง
อืม
ความผิดพลาดน่าจะอยู่ที่ภูมิใจไทย
อืม
เพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยใครก็มองเห็นว่าเพื่อไทยไปลำบาก
อืม
ต้องเข้ามาที่ภูมิใจไทย ก็ไปล็อกภูมิใจไทยเสียก่อน
อืม
อืม
ทั้งที่ รัฐมนตรีศักดิ์สยามนี่โดนไปแล้ว2นะ
ใช่
ศาลรัฐธรรมนูญ1 ปปช.1แต่ก็เอาดอกเพื่อไม่ให้ ภูมิใจไทยกับ เพื่อไทยซึ่ง นะครับเคยเป็นคู่กรณีมาก่อนและก็เลือกสำนวน
อืม
ที่เพื่อไทยไปยื่นตรวจสอบ เลขาธิการพรรค ภูมิใจไทย
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นสำนวนที่มีหลักฐานชัดที่สุด นี่คือเกมทางการเมืองอย่างที่ผมบอกว่า
อืม
ถ้า ตระกูลชินวัตรเดินพลาดเลยนะ
อืม
อืม
เขาก็คุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนที่30นะ
อืม
อืม
แต่3คนที่30นี่แป๊บเดียวนะ
อืม
ใช่
นับวันเลย สถานการณ์ถัดจากนี้ไปอย่างที่ผมบอกว่า ความกดดันมันมีมากตามลำดับ โดยเฉพาะความกดดันไปยังพรรคเพื่อไทย
อืม
อืม
ก็เอากันเป็นว่านะครับสรุปความก็คือว่า เรื่องการกลับของท่านนายกทักษิณท่านเอาตามสบายเลยนะครับก็คือหมายความว่า เอาละช่างหัวท่านท่านจะกลับตอนไหนก็เรื่องของท่าน
อืม
เพราะว่า นะครับก็คือเราก็ไป พอบอกว่าไม่ได้กลับก็
อืม
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นมันก็ต่างฝ่ายต่างเร่ารานกันเรียบร้อย
อืม
เพราะเราก็มันหนักเหมือนกันก็คือมองเห็นก็คือหมายความว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ค่ะ
คือพอเห็นแล้ว20 กว่าครั้งนี่นะ แล้วก็ไม่กลับสักทีพูดผิดทุกที ก็ไม่ก็พูดก็เหมือนเดิมอีกเหมือนเดิมกันอีกก็เอากันว่า หาความเอาตามเอาที่สบายใจอยากจะประกาศกลับวันไหนก็ เอาตามสบาย